โฆษกประจำทำเนียบขาวของสหรัฐทำหน้าที่ที่สำคัญอย่างมากนะคะ เพราะว่าต้องคอยตอบคำถามผู้สื่อข่าว และต้องคอยพูดแทนประธานาธิบดีสหรัฐด้วย จากนี้ไปคนที่จะทำหน้าที่นี้ก็จะไม่ใช่เจนซากีที่คุ้นหน้ากันดีในยุคของประธานาธิบดีไบเดนแล้วนะคะ เพราะว่าซากีได้ประกาศลาออก จากนี้ไปก็จะเป็นคาริน ฌอง-ปิแอร์ ผู้หญิงผิวสีคนแรกที่จะมาทำหน้าที่นี้ และเป็นผู้หญิงที่เปิดเผยว่าเป็นหญิงรักหญิงด้วยค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
Um, ugh. I just wanna uh, take the opportunity to celebrate and congratulate my friend, my colleague, my partner in truth, Karine Jean-Pierre, the next White House press secretary. First, as you all know, she will be the first Black woman, uh, the first out L G B T Q plus person to serve in this role, uh, which is amazing because representation matters, and she is going to uh, she will give a voice to so many and allow and show so many what is truly possible when you work hard and dream big, and that matters, and we should not, uh, we should celebrate that. By my side um, for this over the last fifteen months, and I just can't wait to see her
เจนซากี โ ฆษกหลักของ ทำเนียบขาว กล่าว แนะนำคาริน ฌอง-ปิแอร์ โฆษกคนใหม่
shine uh, at the podium.
ที่จะมาทำหน้าที่แทนในสัปดาห์หน้า
So um, congratulations. Participating in peaceful protest is
ตัวเธอเองจะไปร่วมงานกับเอ็ม
ensuring matters,
เอสเอ็น บี ซี สื่อสหรัฐ
and she is going to, we did,
แม้การทำหน้าที่ โฆษกทำเนียบขาว
and uh, we
The, all the best uh, from the city of, and the city of L A for sure.
จะไม่ได้มี ส่วนสำคัญใน การกำหนด นโยบาย แต่ก็นับว่าเป็นภาพ
Okay, Russian, we're seeing new Russian forces have been arriving at the Ukrainian
ลักษณ์และกระบอกเสียงของฝ่าย บริหารรัฐบาลสหรัฐ
uh, border.
นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำเนียบขาวแต่งตั้งโฆษกผิวดำและเป็นตัวแทนของกลุ่มหญิงรักหญิง คาริน ฌอง-ปิแอร์ เริ่มงานสายการเมืองในฐานะผู้อำนวยการทีมหาเสียงเลือกตั้งในภาคตะวันออกเฉียงใต้ให้กับบารักโอบามาในปี สองพันแปด และดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการเมืองส่วนภูมิภาคของสำนักงานกิจการการเมืองทำเนียบขาว
Welcome reports uh, that they are free and getting the care that they need.
ในรัฐบาลโอบา มาช่วงแรก
Uh,
Would not have been able to get through those periods of time.
ในสมัยของโดนัลด์ท รัมป์ เธอไปทำงานให้กับ
What we're seeing now, though, is in the resistance,
Move On กลุ่มเคลื่อนไหว สนับสนุนนโยบายการเมือง
it is being led by need to be included.
แบบก้าวหน้า
They need to be at the table if we really want to.
ในฐานะที่ปรึกษา และโฆษก คารินได้รับความสนใจจากสื่อ จากกรณีที่เธอซึ่งขณะนั้นทำหน้าที่เป็นพิธีกรของ Move On ลุกขึ้นมากันผู้ประท้วงระหว่างการสัมภาษณ์กามาลาแฮร์ริส
We don't, I, I can't get ahead of what Doctor Walensky is gonna say.
ในปีสองพันสิบ เก้า
We follow the science.
คาริน ไปรับตำแหน่งนักวิเคราะห์การเมือง
We, you know, we listen to the public health experts.
ให้กับสื่อดังอย่าง เอ็นบี
That's our motto here, the North Star, if you will.
ซี และ เอ็ม เอส เอ็นบี ซี
And attest here from the podium, there are some very disappointed,
ก่อนที่ จะกลับมาทำงานให้กับโจไบเดนและกามาลาแฮร์ริส
um,
ในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
oh, thanks.
เธอกล่าวถึงการเข้ามารับตำแหน่งโฆษกในครั้งนี้
Thanks, everybody.
Wow, I, I'm still processing it because, um, as Jen said uh, at the top, uh, this is a historic moment and it's not lost on me. I understand how important it is for so many people out there, um, so many different communities that I um, stand on their shoulders, and I have been throughout my career. And so it is an honor and a privilege to be behind this podium in about a week or so when Jen is ready. Um, and that, uh, that is something that I will honor uh, and, um, and do my best to uh, represent uh, this president and this first lady the best that I can, but also the American people.
ภายใต้การบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดน ตั้งเป้าสร้างคณะรัฐมนตรีที่มีความหลากหลายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ ทั้งเพศสภาพ เชื้อชาติ ศาสนาและประสบการณ์ ฝ่ายบริหารของไบเดนพลิกประวัติศาสตร์ด้วยตำแหน่งครั้งแรกมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นดำรงตำแหน่งของกมลาแฮร์ริส
Long, long history,
ผู้หญิงผิวสีเชื้อสาย เอเชียใต้คน
including now,
แรก
of helping to guarantee
ในฐานะรองประธานาธิบดี
peace.
ไปจนถึงผู้หญิงคนแรกในตำแหน่งสำคัญสำคัญ
Thank you.
ทั้งเจ เน็ตเยเลนรัฐมนตรีการคลัง
Should be designed to support.
และ เอฟริลเฮนส์
Do you uh, solemnly swear to give?
ผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติหญิงคนแรก
Thank you. Uh, please.
การแต่งตั้งคาริน ฌอง-ปิแอร์ เกิด ขึ้นในช่วงหัว
Even though she looks very young, we're both in our twenties.
เลี้ยวหัวต่อ ของไบเดน ที่จะต้อง เผชิญกับการเลือกตั้งกลางเทอมปลายปี
Uh, having served in communications and political roles on many campaigns
นี้ ขณะเดียวกัน
in the Obama-Biden administration and for both of former Obama, President Obama's.
ถูกหนังสือพิมพ์แท็บลอย ด์วิจารณ์ ถึงแนวโน้ม การเกิดผล ประโยชน์ทับซ้อน เพราะคู่รักของเธอซูซานมาโวก คือผู้ประกาศข่าวชื่อดังของ ซี เอ็น เอ็น และยังเป็นผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบขาวของ ซี เอ็น เอ็น ด้วย โดยถูกนำไปเปรียบเทียบกับ
It was like out of a movie. I tell you, I had the hallucination I was seeing Pop.
กรณีของคริสคูโอโม อดีตผู้ประกาศของ ซี เอ็นเอ็น
Uh, you came to me in a dream.
ที่ถูกไล่ออก หลังพบว่ามีส่วนช่วยเหลือพี่ชายแอนดรูคูโอโม อดีตผู้ว่าการรัฐนิวยอร์กในคดีล่วงละเมิดทางเพศ ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน